สวัสดีตอนเช้าครับนี่ผมมาดูที่ดินแปลงเล็กนะฮะ ประมาณ130 ตารางวานะฮะ แปลงที่ดินอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินนะฮะ แปลงนี้นะฮะแปลงนี้ หน้ากว้างประมาณ 13 เมตรนะฮะ ติดกำแพงนู้นเลยครับ ลึกก็น่าจะสัก30 เมตรได้ฮะ ส่วนนี้เป็น ด้านหน้าแปลงที่ดินนะฮะถนนคอนกรีตประมาณสัก 7-8 เมตรนะฮะ ที่เห็นนั้นตึกพาณิชย์นะฮะใกล้ตลาดครับ ไฟฟ้าพร้อมนะฮะ